ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BFZ จี ทู เป็นรายการที่จะพาคุณเข้าชมไฮไลท์กิจกรรม Tournament BFC AXEL ซึ่งปัจจุบันใครจะได้เป็นแชมป์ Tournament คนต่อไป ติดตามต่อช่วงหน้า
ศูนย์ เก้า สอง หก แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สอง นะครับผมโทรกันได้นะครับผมถ้าอยากสั่งอะไรทุยไม่ใช่ทางด้านของคุณองคชาตินี่เขาก็กำลังฟาร์มอยู่ที่รถตู้ทางด่วนนะครับผมตอนนี้ก็ฟาร์มกันไปยาวๆครับผมมันยังไม่ได้สถานการณ์ของการกดดันกันนะตอนนี้ก็ฟาร์มกันยาวๆอ้าวแต่ทำไม ice wall มันเยอะเหมือนเดิมเลยนะ ไอแอดมินทำอะไรของมึงเนี่ยตอนนี้ครับผมผู้รอดชีวิตของเราก็มีอยู่เก้าสิบ สิบเก้าคนนะตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่สิบเก้านะครับผมในผู้รอดชีวิตของเรานะครับผมก็ดูดูกันไปก่อนนะครับผมอ้าวเหลือสิบแปดแล้วพูดไม่ทันขาดคำครับผมทางด้านของ พี วาย เอ็ม เอ็น นะครับผมก็เก็บสังหารไปหนึ่งในพื้นที่ของเขตบิมาสกินะเยี่ยมไปเลยสถานการณ์ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันโอ้โห เอ็ม เอ็น ยิงไปแล้วครับผม เขาจะสังหารได้หรือเปล่า ไปครับผมยังดูกันไปต่อครับดูกันไปต่อฟาร์มาสโอ้วิ่งมาระยะใกล้นี่เขาคว้าลูกซองขึ้นมายิงยิงเข้าไปที่หัวยัดแค่เก่งที่หมายเลยไปดูคนอื่นโยชิคุงตอนนี้ก็ได้ต่อยครับผมต่อยชกลมนะผมบางทีเขาอาจจะเป็นล็อกกี้ก็ได้นะไม่แน่ใจรู้สึกว่าเขาจะมองเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าหรือเขาทำแกล้งมองไม่เห็นผมก็ไม่แน่ใจนะเข้าใจยากจริงคนคนนี้ทางด้านของอ่า พี จี เอช พี เอส นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่เกาะแก้วนะครับผมเขาอาจจะไปหาอะไรฟาร์มเล่นๆไปก่อนนะผมกูชิลไว้กูไม่รีบหาอะไรกินก่อน ที ที เค โอ้โหสังหารไปอีกโอ้โหไปสังหารไปสามแล้วไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาอีกหรือเปล่านะลูกกระสุนอีกเยอะ โอ้โห ที จี ครับผม ที จี Single นะครับผมเจ็บไปอีกสองนะครับเจ็บไปจัดไปสองแล้วตอนนี้โอ้โหไม่ธรรมดาจริงนั่งเลยนั่งเลย <laughs> นั่นแหละนั่นแหละเออเหมือนได้ยินกูอะ ที ที เค ตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ของการอ่าบวกกับใครสักคนหนึ่งนะผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะถ้ากดไปผมก็ไม่รู้ว่าเจอใครนะไอ้เคปโง่อ๋อไอ้เคปโง่ตอนนี้อยู่ที่สนามยิงปืนนะเขาอาจจะมาซ้อมยิงก็ได้ไม่แน่ใจทางด้านของอายูตึงใช่ไหมชื่อตึงฮ่านะโอเคผมเรียกคุณตึงแล้วกันนะครับผมคุณตึงสวัสดี ผมออกมาแล้วออกมาแล้วครับผมสองคนนั้นจะใส่กันหรือเปล่าโอ้ยิงมันมาแล้วแล้วมันใครวะแต่สองคนนั้นยิงกันนะโอ้ยเป็นเบมเก้าเก้าเก้านี่เองนะครับผมเห็นแล้วผมปิงไปด้วยเลยดีกว่า <laughs> หมุนตัวยิงยิงเข้า damage ได้ดีมากทำไงต่อครับผมตั้ง ice wall ไปก่อน รู้สึกว่าคนที่อยู่ใน ice wall นั้นน่าจะกำลังอ่าฮิวตัวเองนะผมผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไรกูไม่เคยแน่ใจกับอะไรสักอย่างเลย สวัสดีครับผมเบมตอนนี้ก็จัดไปอีกห้า kill นะครับผมสุดยอดไปเลยครับผม เยี่ยมไปเลยวิ่งขึ้นไปเลยลูกอ้าว ที จี Single ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงงานนะครับผมไม่รีบครับเฮียแกไม่เคยรีบอะไรอยู่แล้วเฮียแกชิวๆครับผม นั่งลมชมวิว โอ้อันนี้องคชาตตอนนี้ก็ได้มาเอาที่อ่ากล่องอ่าไม่ใช่ airdrop นะมันมันคือกล่องของขวัญที่ส่งมาจากพระเจ้านะผมพระเจ้าประทานพรมาอาเมน รู้สึกว่าไอแอดเนี่ยมันจะมั่วซั่วจริงๆ มันเปิดให้คนใช้ ice wall ได้เยอะแยะไปหมดเลย ที จี Single ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ที่ peak แล้วนะครับเขามาอยู่ที่ peak นะครับผมเขาอยู่ที่ peak แล้วเอาละครับผมสถานการณ์ตอนนี้นะครับผมผู้รอดชีวิตของเราอยู่ที่ เก้า คนนะครับผมอยู่ที่ เก้า คนเท่านั้นนะครับผมใครจะเป็นที่หนึ่งได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไปดูเอาเอง ตึงตอนนี้ก็ยังอยู่ในท่ามกลางของหนุ่มๆทั้งสองนะครับผมไม่แน่ใจว่าสองคนนั้นเขาจะแย่งชิงตัวนางหรือเปล่า หรือว่าเขามายิงกันเฉยๆโอ้อะไรวะเนี่ยเอาดาบมาแล้วผมเมื่อกี้ยิงขึ้นฟ้าขู่นางไปเลย ให้นางกลัวแล้วยอมจำนนซะเอ้าไม่ได้ขู่เนี่ยมันยิงเนี่ยโอ้ทางน้องตึงก็จะยิงสวนกลับมาครับผม ที จี Single ได้เข้ามาถึงของเขตบีมาสเกะแล้วน่าจะเป็นจุดบวกนะแถวเนี้ยเพราะว่าคนมารวมตัวกันที่นี่องคชาตกำลังยืนดูชายทั้งสองคนนั้นกำลังบวกกันนะครับผมโดยที่เขายืนมองด้วยความปลาบปลื้มนะครับผมแล้วก็วิ่งจากไปไอเคเจโม่กำลังดวลกับน้องอ่าตึงนะครับผมน้องตึงครับไม่ต้องห่วงครับ สุดยอดไปเลย วิ่งเลาะไปเลาะมาครับผมด้านข้าง เอ้า ที จี Single เก็บ อ่าตึงไปแล้วนะครับผมโอ้ไม่น่าเชื่อเลยครับผมอยู่ดีม้ามืดวิ่งมายิงเลยเฉยๆครับผมอ่าโอเคหายไปเลยไอ้เคฟก็วิ่งออกมาจากสถานการณ์ของการบวกกันนะครับผมแล้วก็มานั่งปั๊มยาอยู่ตรงนี้นะฮะแชมป์แบกโอ้แชมป์แบกอยู่ด้านล่างขออภัยด้วยผมมองไม่เห็นชื่อจริงๆโอ้ไม่ไม่น่าที่สวยมากเลยนะเนี่ยอ้าวโอเค ห้า จี ครับผม ห้า จี ไปไหนต่อครับผมรู้สึกว่าเขาจะไม่ยิงกันนะสองคนเนี่ยนะเขาจะวิ่งตามกันไปเรื่อยๆโอ้โหเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆเลยนะน่าจะคบกันไว้ไปไงต่อครับผม G อ่า ที จี Singer นะครับผมตอนนี้เห็นคนอยู่ที่ ต้นไม้ เห็นคนอยู่ที่ต้นไม้เขาจะยิงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแม่นางแชมป์แบกนี้เขาน่าจะดูก่อนนะว่าอ่าคุณอ่าอะไร ที จี นะผมว่าเขาจะเอาไงต่อ ที จี Single ก็วิ่งเข้ามาครับผมแชมป์แบกทำไงต่อครับแปลงเป็นจ้าครับผมคาคิบายนี่จะสุดโอ้โหเรียบร้อยครับแชมป์แบกยิง ที จี Single ไปนะครับผมโอ้สุดยอดจริงๆม้ามืดอีกแล้วไม่ม้ามืดเด็กเขาสังหารไปสี่เนี่ยโอ้ยเคฟโง่วิ่งเข้ามาที่บ้านของแม่นางแชมป์แบกนะครับผมที่อยู่บ้านเอลนะครับผมเขาได้เรียกว่าโอ้ผมมาแล้วนะเปิดประตูให้ผมด้วยองคชาตตอนนี้ก็ได้สร้างไอ้ wall ไว้นะครับผมว่าเออกูไม่สนใจแล้วกันพวกมึงจะจีบกันแล้วแต่ไอ้เคฟวิ่งมาแล้วครับผมเห็นไก่เห็นไข่สักลูกนึงเขาก็น่าจะไปทอดนะแต่เขาไม่ทอดนะครับผมเขามาเก็บของนะครับผมเก็บของจากไข่อะไรไข่สีชมพูองคชาตวิ่งอ้อมนะครับผมตอนนี้อยู่ที่เขตบิมาสกินะครับผมที่ผมเรียกองคชาตนี่ก็ไม่ได้แปลว่าอะไรนะเพราะว่าคำนั้นผมพูดไม่ได้จริงครับเดี๋ยวติดเลทมีคนหลายคนครับผมพยายามที่จะพังกำแพงวอลมาเรียมาได้นะครับผมแต่ว่าก็ต้องเจอกับวอลโรเซ่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่มันคนละเกมแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่เกมเนี่ยมันไททันคุณองคชาตตอนนี้อยู่ที่รถนะครับผมผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมาซื้อรถหรือเปล่ามั้ย <laughs> แล้วมันจะพูดเร็วทำไมเนี่ยบอกไว้เลยว่านัวจริงๆครับผมแมตช์นี้จริงๆจริงๆนะเข้ามาดูกันเยอะๆแล้วกัน บี อี เอ็ม เก้าเก้าเก้าครับผมตอนนี้ชกลมไปก่อนนะครับผมเขาอาจจะเป็นนักมวยมาก่อนนะผมก็ไม่แน่ใจจริงๆนะผมเนี่ยตัวลงไปเลยโตลงไปเลยเนี่ยยิงยิงไม่ทำไมห้าคนนี้มันอยู่ใกล้ๆกันแล้วมันไม่ยิงกันสักทีวะ อู้แชมป์แบกได้ยิงไปแล้วครับผม โดน damage ก็ถือว่าเยอะอยู่นะเมื่อกี้แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะรอดจากอ่าวงได้หรือเปล่ามีการปิดทางวงเข้าวงครับผมโอเคได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่วิ่งไปไหนครับแม่นาง แม่นางอ๋อแม่นางออกข้างขอบวงนะครับผมโดยที่ไม่รู้เลยว่าสองคนนั้นจะรู้ตัวหรือเปล่านะผมออกไปยิงครับผมออกไปยิง อืมปิดไว้ก่อนนะผมตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะรอดหรือเปล่านะมีช่องโหว่ด้านล่างอาจจะยิงได้นะ เขาทำไงต่อโอ้โอ้เหลือสองคนแล้วตอนนี้เหลือแม่นางกับองคชาตนะครับผมโอ้โหองคชาตเนี่ยมาฮอตแรงจริงๆเลยนะเนี่ยเขาจะรู้ไหมว่ามีแม่นางนั้นที่ยิงอยู่ข้างขอบวงนะครับผมเอ้าแม่นางแม่นางยิงองคชาตนะผมแม่นางยิงองคชาตโอ้โหแชมป์แบกเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยนะเห็นนิ่งๆอย่างนี้ไม่ทำอะไรจริงๆเขาพกมีดซามูไรมาด้วยผมชอบมากเลยนั่นมันตัวอะไรที่อยู่หลังเธอเนี่ยองคชาตตอนนี้ได้สร้าง ice wall อยู่ระยะไกลนะครับผมแต่ก็ถักปืนออกมาแต่ยังไม่ได้ยิงนะครับผมเพราะต่างคนต่างมี ice wall ที่เยอะมากพอที่จะสร้างตึกใบหยกได้นะครับผมตอนนี้เหลืออยู่สองคนนะครับผมสองคนเท่านั้นใครจะเป็นที่หนึ่งครับผมต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมผมก็ไม่รู้ล่วงหน้าผมไม่ใช่ Doctor Strange นะครับอะไรปิดตาไปน่ะมองเห็นไหมนะพี่ทางด้านของโอกาชาก็สร้าง ice wall อยู่ตรงนั้นนะครับผมอยู่ห่างกันไม่ถึงห้าสิบเมตรนะผมน่าจะการระยะอู้โดนหัวหรือเปล่าเมื่อกี้น่าจะโดนหัวนะ แชมป์แบกพยายามที่จะวิ่งเข้าไปชาร์จนะครับผมโดยรู้ว่าทางฝั่งนั้นน่าจะเจ็บสาหัสกันมากนะครับผมแต่ว่าเขาก็ปิด ice wall ไว้จนเขาเข้าไปไม่ได้นะครับผมชาตินะโอคชาติเหลือพื้นที่นิดนึงครับผมพอจะออกไปยิงได้แต่ก็ออกไปยิงไม่ได้ครับผมเพราะว่าแม่นางวิ่งไปแล้ว โอเคสองคนนี้โอ้โหดูเดือดมากก็ผมโอ้กลายเป็นองคชาตนะครับผมที่ได้แชมป์ไปนะครับผม เยี่ยมไปเลยครับผมเต้นสักทีนี่โอ้โหสุดยอดไปเลยเอาของขวัญไปให้ใครวะน่ะโอเคทางด้านของวันนี้ครับผมที่หนึ่งเราก็คือคุณองคชาต ซี เอช เออ ซี เอส ดี นะครับผมส่วนที่สองก็แชมป์แบกครับผมสี่สังหารนะครับผมต่อไปก็เป็นของคุณเบมเก้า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 นะครับผมศูนย์สังหารแต่ว่าก็อยู่ได้ที่สามผมก็ไม่ได้ว่ากันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Ay, thinking as I count these fucking days. Ay, tell me if I'm looking better.